การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดี และถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัสสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะหรือเลื่อนวิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นางสาววาสนา พรหมบางญวน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองระนอง ด้วยความยินดียิ่งค่ะ ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางสาววาสนา พรหมบางญวน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ เกิดวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ภูมิลำเนาอำเภอสวี จังหวัดชุมพร ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีบริหารธุรกิจ การจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยสยาม ปริญญาโทครุศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ประวัติการรับราชการ นางสาววาสนา พรหมบางญวน เริ่มเข้ารับราชการในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดชุมพร สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ตำแหน่งครู ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดชุมพร สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสวี จังหวัดชุมพร สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดชุมพร ปัจจุบัน นางสาววาสนา พรหมบางญวน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองระนอง วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการ สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดระนอง การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อขอรับการประเมิน ขอเลื่อนวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่ง วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง การมีวินัย นางสาววาสนาพรหมบางยวน เป็นผู้มีวินัยในตนเอง มาปฏิบัติราชการตรงต่อเวลาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคลากร มีการพัฒนาตนเอง เข้าร่วมอบรมพัฒนาและมีการนำความรู้ที่ได้มาถ่ายทอดให้กับบุคลากร ผู้เรียนและผู้ที่สนใจ มีการนำมาพัฒนาตนเองพัฒนาการอยู่สม่ำเสมอ ตัวบ่งชี้ที่สอง การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นางสาววาสนาพรหมบางยวน มีความขยันอดทนยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีการเข้าร่วมพิธีการทางศาสนา มีการยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดปฏิบัติตนถูกต้องเป็นธรรม มีการยึดมั่นการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีการวางตัวเป็นกลางทางการเมือง อีกทั้งยังมีส่วนร่วมส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โดยการให้บุคลากรแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยทุกวันศุกร์ ตัวบ่งชี้ที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม นางสาววาสนาพรหมบางยวน เป็นผู้ดำรงชีวิตโดยยึดตามหลักแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการประหยัด มัธยัสถ์ อดออม และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่ง ตัวบ่งชี้ที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ นางสาววาสนาพรหมบางยวน เป็นสมาชิกที่ดี มีการเข้าร่วมกิจกรรมของทางวิชาชีพ มีการศึกษาค้นคว้าและนำมาพัฒนาปรับใช้อย่างต่อเนื่อง นางสาววาสนาพรหมบางยวนได้ผ่านการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือวิสามัญขั้นความรู้สูงสุด ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้อำนวยการฝึกอบรมอาสายุวกาชาด นางสาววาสนาพรหมบางยวนได้รับรางวัลที่หนึ่งสาขาผู้อำนวยการกศน.อำเภอดีเด่นในระดับจังหวัด มีการเสริมสร้างปลุกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ตัวบ่งชี้ที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ นางสาววาสนาพรหมบางยวน มีการเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ มีการพัฒนางานในหน้าที่ มีการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา มีจิตอาสาสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ด้านที่สอง ความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง การวางแผนพัฒนาการศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาที่ครอบคลุมกับนโยบายเร่งด่วน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ ผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีการดำเนินงานตามแผน มีคำสั่งมอบหมายงานให้กับผู้รับผิดชอบ มีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานและรายงานผลการจัดกิจกรรมอย่างครบถ้วน ตัวบ่งชี้ที่สอง การจัดโครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา นางสาววาสนา พรหมบางญวน ได้มีการจัดทำประกาศการใช้โครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานตามโครงสร้างการบริหาร มีผังองค์กรตามโครงสร้างที่ชัดเจน มีการแต่งตั้งฝ่ายนิเทศติดตามผลการดำเนินงานตามเครื่องมือนิเทศ มีการจัดทำระบบควบคุมภายใน และได้มีการรายงานผลการประเมินอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นรายเดือน รายไตรมาส และรายปีงบประมาณ ตัวบ่งชี้ที่ สาม การบริหารงานวิชาการ นางสาววาสนา พรหมบางญวน ได้มีการมอบหมายให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายภาคเรียน การทำวิจัยในชั้นเรียน และยังได้มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี มีการจัดทำรายงานการประเมินตนเอง เพื่อการพัฒนาปรับปรุงและแก้ไขต่อไป ตัวบ่งชี้ที่ สี่ การบริหารงบประมาณ นางสาววาสนา พรหมบางญวน ได้มีการประชุมชี้แจงจัดสรรงบประมาณในการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย และกิจกรรมเร่งด่วนต่างๆ ตามนโยบายที่ได้รับมอบหมาย มีการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่เป็นปัจจุบัน และได้มีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ตัวบ่งชี้ที่ ห้า การบริหารงานบุคคล นางสาววาสนา พรหมบางญวน ได้มอบหมายให้บุคลากรมีการจัดทำแผนปฏิบัติการของกศน.อำเภอ แผนปฏิบัติการของกศน.ตำบล มีการจัดทำทำเนียบบุคลากรที่เป็นปัจจุบัน นางสาววาสนา พรหมบางญวน ได้ส่งเสริมในการพัฒนาบุคลากรให้เข้าร่วมอบรมการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ทำงาน ความก้าวหน้าในวิชาชีพ เพื่อเป็นการนำมาพัฒนาสถานศึกษา ให้มีความทันสมัยและรวดเร็วต่อผู้รับบริการ ตัวบ่งชี้ที่ หก การบริหารงานทั่วไป นางสาววาสนา พรหมบางญวน มีการวางแผนพัฒนาอาคารสถานที่ให้มีความสวยงาม ได้มีการพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา มีการจัดตั้งชมรมองค์กรนักศึกษาในการช่วยเหลือผู้เรียน มีการบริหารธุรการงานสัมพันธ์ชุมชน ที่เป็นระบบถูกต้อง มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการนำมาบริหารงาน เช่น ระบบ e-Office ระบบ e-Budget ตัวบ่งชี้ที่ เจ็ด การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา นางสาววาสนา พรหมบางญวน ได้มีการนำนวัตกรรมการบริหารการศึกษามาใช้ในหน่วยงาน เช่น การจัดทำระบบสอบกลางภาคผ่านระบบออนไลน์ การปฐมนิเทศนักศึกษาผ่านระบบออนไลน์ การจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ผ่านทางเพจเฟซบุ๊ก เว็บไซต์หน่วยงาน อีกทั้งยังเป็นผู้คิดริเริ่มนวัตกรรมให้กับนักศึกษาในการเข้าร่วมประกวดแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ นางสาววาสนา พรหมบางญวน ได้ผ่านการเข้าร่วมพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีการเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมสมรรถนะบุคลากรด้านการวิจัย มีการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมสถานศึกษาและประสานความร่วมมือกับต้นสังกัด เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการประเมินคุณภาพภายนอกภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ตัวบ่งชี้ที่สอง การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพและวิชาการ ได้มีการจัดทำคู่มือการใช้ระบบ Google Classroom มีการจัดทำคู่มือแนวทางการนิเทศ ระเบียบการเบิกจ่ายเงินงบประมาณที่เป็นปัจจุบัน มีการจัดทำคู่มือการประเมินคุณภาพสถานศึกษา ตัวบ่งชี้ที่สาม การนำความรู้และทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา นางสาววาสนา พรหมบางญวน มีการประชุมบุคลากรในการจัดทำแนวทางการปฏิบัติการ โดยการนำนวัตกรรมมาใช้ในการบริหารจัดการ เช่น การจัดทำสื่ออีบุ๊กส่งเสริมการอ่าน การสร้าง คิว อาร์ Code การเผยแพร่ข้อมูลประชาสัมพันธ์ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก อีกทั้งยังมีการติดตามงานมอบหมายงานนโยบายเร่งด่วนผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อการทำงานที่ทันท่วงที ตัวบ่งชี้ที่สี่ การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ นางสาววาสนา พรหมบางญวน มีการเข้าร่วมประชุมนำเสนอผลงานต่อเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง และได้มีการมอบหมายงานให้บุคลากรเข้าร่วมจัดแสดงนิทรรศการผลงานทางวิชาการ มีการเข้าร่วมเป็นวิทยากรอบรมครูผู้ช่วยจังหวัดกระบี่ มีการเข้าร่วมจัดทำแนวทางหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำหรับบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร หรือเป็นผู้ไม่มีสัญชาติไทย ผลการดำเนินงานดังกล่าว เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ในการปฏิบัติงาน การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยได้เป็นอย่างดี อันจะนำไปสู่การพัฒนาประชาชน ผู้รับบริการ การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเป็นกำลังของประเทศชาติต่อไป ผู้ขอเข้ารับการประเมิน ขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีจิต ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นไป เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักศึกษาและประชาชนสืบไป